สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้พ่อหำมาฉีดวัคซีนนะคะพี่น้อง ฉีดแล้วกลับมาแล้วนะคะ เป็นจากไหนนี่
โอ้เข็มเล็กเหลือเกิน
โอ้ย่านเข็ม ก่อนที่สิฉีด ก่อนจะขีดนี่เป็นยังไงคะ <laughs> ก่อนขีด
ตอนขีดเขาก็ ให้เรียงคิว เข้าแถว
สั่น สั่นบ่
ตัดเลยเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไร
วัดความดัน
วัดความดัน
ขนาดวัดความดันเพิ่นก็ยังอื่นบ่เป็นเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นบอก แล้วพ่อหำบอกว่าสั่น
เออ
โอ้
เข้าแถวก็สั่นครับสั่น เออทำไมไม่เอาเข็ม
โอ้ยสั่นตึ๊ดๆๆว่า
ใหญ่ๆ เข็มทำไมมันเล็กแท้วะเนี่ยผมว่าจะได้เข็มใหญ่กว่านี้นะ
เออ
สั่นไปกี่จะหนีบ่วะ
เออ ทำไมถึงว่าจะหนี
โอ้เข็มมันเล็กเนาะ
คิดยังไงคะ
โอ้เข็มเนาะ
กลัวเข็มเล็ก
ครับ
แต่ไม่กลัวเข็มใหญ่ เอาพี่น้องปะนี้ เข็มใหญ่ๆคือขีดสร้างผัดว่ายานบัดมายานเข็มน้อยค่ะ เฮ็ดจังใด คุณคิดสิหนีได้จังใด
เออ
<laughs> มี <laughs> อันนี้อาการหลังฉีดนะคะ
พอเข้าแถวปุ๊บพ่อก็สั่นอย่างนี้แหละ เอายังไงเนาะเอายังไงเนี่ย
อันนี้ฉีดอะไร
อันนี้ไฟเซอร์วะ
ฉีดไฟเซอร์นะคะแม่
มันมีไฟกับเซอร์เนี่ยก็เป็นไฟเซอร์
พี่น้อง <laughs> ไฟกับเซอร์เป็นไฟเซอร์หมดแล้ว
โอ้
อะนะ มีหนึ่งเดียว ที่กลัวเข็มเล็กไม่กลัวเข็มใหญ่นะคะ มีหนึ่งเดียวในโลก
เข็มมาเข็มเล็กๆเนาะเราแบบตายแล้วงานนี้เราตายแน่
ตายแน่ๆแล้ววะ โอ้ยแม่ควานก็อดหัวพอควานบ่ได้เนาะค่ะจักสิเฮ็ดจังได
เออนี่ยังเนี่ย ปวดรวดร้าวอยู่นี่
โอ้ปวดรวดร้าวนะคะ แล้วหลังฉีดแล้วเป็นจังไดนี่ หลังฉีดมากกลับมาแล้วเป็นจังไดนี่
หลังฉีดไปแล้วนะ ก็ปกติครับปกติ
ยังไม่มีอาการอะไรเหรอคะ
ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
ที่ว่าสั่นนี่เศร้าสั่นหรือยังคะ
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้
หน้าแดงเลยค่ะพี่น้องโอ้
เออ
โอ้ยังบ่ทันเศร้าอยู่
น่ากลัวมากๆเลย
โอ้ น่ากลัวเรื่องอะไรคะ
เข็มนี่แหละ
โอ้โหกลัวเข็มนะคะแม่
แล้วเข้าแถวเนาะเข้าแถวแถว
เออเข้าแถว
พ่อก็ว่าโอ้งานนี่รอดบ่เนาะวะ
อันนี้วัคซีนไม่ได้ทำอะไรพ่อหำนะคะ แต่ว่า พ่อหำยานเข็มยานโมเด้อค่ะพี่น้อง
เข็มมาเข็มน้อยพูด
โอ้ บ่แม่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้อเพิ่นนี่
เข้าแถว
ย่านเข็มหน่อยเข็มใหญ่บ่ย่านว่าซั่น ระวัง ระวังฉกอยู่ค่ะเข็มนั้นเฮ็ดจังใด
ไม่รู้แล้วหมอเรามาปุ๊บมาวางปุ๊บเธอ สว่าเข้าแถวกี่เข็มเอามาบอกยาหลายเข็มแต่พอตกใจเนาะ โอ้ยจะมาขีดเราทำไมหลายเข็ม <laughs> ตายแล้ววะ อู้หมอทำไมวางหลายเข็มด้วยวะ
ขนาด
อู้ <laughs> ที่เขามาเอามาวางหลายเข็มเนี่ยคือว่าขีดเข้าแถวนะ พ่อก็อู้
พ่อก็นึกว่าแต่ฉีดพ่อผู้เดียว
ใช่พ่อก็ตกใจเนาะอู้ทำไมหลายเข็มเนี่ยวะ วิ่งหนีเลยนี่แล้ววะ
อดหัวบ่ได้ดอกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้วัคซีนเอาบ่ลงเด้อค่ะวัคซีนนี่เอาเพิ่นบ่ลงแต่เพิ่นไปย่านเข็ม
บ้านอะไรกับบ้านอะไรก็ บ้านอะไรก็บ้านตาตูมบอกอะไรกับบ้านอะไรก็
วัดกกตุวัดบ้านตูม
เออวัดบ้านตูมอะไรวัดบ้านตูม
ไฟเซอร์นะคะลงมาวัดบ้านตูมวันนี้พ่อหำไปฉีด
นั่นแหละ
เพิ่งมานะคะนี่ฉีด ประมาณ20 นาทีแล้วก็ขับรถกลับบ้าน ที่เพิ่นย่านนี่คือเพิ่นย่านเข็มเด้อค่ะพี่น้อง
ครับหมอก็ไปวางคือเนาะเอาเข็มมาเนาะมาวางตุ๊บเนาะอู้ทำไมหลายเข็มได้วะ คิดเรา
ว้าว
กี่เข็มเดียว
นึกว่าแต่หมอฉีดให้3 4 5 เข็มเจ้าของคนเดียว
ครับผม
ก็เลยตกใจสั่นอย่างคัก
ครับผม
สิเลนนี้นะคะพี่น้องเพิ่นสิเลนนี้วันนี้หมอก็เลยบอกว่าเอ้าจะไปไหนจะไปไหนวะสั่น หมอเพิ่นว่าจังซั่นติ
ก็หมอบอกแล้วผมก็เลยนั่งนิ่งมันก่อน
โอ้ติ
นั่งนิ่งก่อน
นึกว่าแต่เว้ามื้อนั้นเห็นหมอยืนเว้าอยู่กับคนนึง อีกคนนึงเพิ่นบอกว่าจะไปไหนลุงเออเดี๋ยวลุงจะมานั่งตรงนี้นึกว่าแต่เพิ่นบอกกับพ่อหำ
โอ้
เอาพ่อคิดว่าแต่เขาฉีดหา6 เข็มให้เจ้าผู้เดียว
ใช่
โอ
กลัวสิเนาะ
้
ก็เข็มมาวางปุ๊บเนาะ
เอามาวางเขาเอาวางไว้ถ้าฉีดหลายๆคนเนาะบ่ได้ฉีดพ่อผู้เดียวเลย
โอ้ว่า เข็มมาเข็มน้อยโพดพี่น้องเอ้ย
เอาเข็มน้อยจะกลัวทำไม
กลัวตัวเนาะ
บ่ได้ย่านเข็มใหญ่ย่านเข็มน้อยหนูเกิด พี่น้องเอ้ยกำลังเคยเห็นนี่ล่ะ
พอฉีดเสร็จปุ๊บ
หนึ่งเดียว
เพราะว่ารอดไปเนาะงานนี้เนาะ
โหลดบ่เนาะว่าซั่น
รอดไปเนาะงานนี้เนาะ หมอก็เอายา กับน้ำให้กินโอ้ยแม่ยังไม่กินหรอกให้เข้าแถวก่อนดูอาการก่อน ประมาณสัก4-5 ที
สิเลนหนีเข็มเด้อค่ะพี่น้องสิเลนหนี ในใจคิดจะสั่นอีหลีติ
โอ้ได้ใจอยากวิ่งหนีไปแล้วเนาะกลัวนะ
คุณกลัวเจภัยดีกว่าพ่อกลัวเจภัยดีกว่าไม่ต้องกลัวเข็มขนาดนั้น
เออ เข็มยังมาน้อยขนาด
เอาเข็มน้อยจะกลัวทำไมเข็มน้อย แม่ควันก็งงคือกันเนาะค่ะเนาะ งงคือกัน เพิ่นบ่ได้เพิ่นย่านเข็มน้อยว่าซั่น ที่เพราะเป็นลมนี่บ่ได้ย่าน อะอีหยังก็ วัคซีนเด้อค่ะพี่น้อง ย่านเข็ม ย่านเข็มก็ย่านเข็มน้อยอีก
ก็เคยฉีดอยู่ ก็เคยพาไปฉีดอยู่แต่ว่าไม่ให้ฉีดอย่างงี้ จะมาจะหมอจะฉีดตูด
ฉีดดัก
เอออันนี้ฉีดตรงข้างหน้า
แนมบ่เห็นเลยบ่ค่ะ
หมอก็อย่างนี้แหละเออก็มองโอ้โหเอาจริงๆวะเดียว
โอ้
โอ้หมอเอาจริงๆวะเนี่ยว่าหันไปอย่างนี้เลย หันไปดังจึ๊กนี่เลย โอ้หมอเอาจริงๆเลยวะ
หมอเอาจริงๆเอาก็เขาฉีดวัคซีนก็ไม่เขาไม่ฉีดพ่อได้ยังไงเนาะก็
โอ้ย เข็มมันก็เข็มน้อยโพด
เพิ่นก็เอาจริงๆแหละเนาะ
มองไปแล้วก็มองนี่เนาะโอ้หมอฉีดจริงวะเดี๋ยววะ
เอาแล้วเข็มน้อยพ่อจะกลัวทำไมแม่ควานก็งงเนาะแม่ควานก็งงพ่อควานคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเข็มน้อยก็น้อยเอาโพด แล้วเข็มน้อยแล้วพ่อจะกลัวทำไมพ่อต้องกลัวเข็มใหญ่สิต้องกลัวเข็มใหญ่เหมือนเจ๊ไพ
โอ้
<laughs> ไม่ใช่กลัวเข็มเล็กของคุณหมอ คุณหมอเขาก็หวังเขาก็ฉีดให้ทุกคนบ่เห็นผู้ใดเขาออกอาการคือพ่อจะคนเลย
โอ้ โอ้เนาะ
โอ้เนาะ <laughs> โอ้เนาะแล้วโอ้เนาะอีก
ไม่วันที่23เขาจะฉีดอีก
โอ้ยสิรอดบ่เนาะบัดนี้
ไม่ใช่ฉีดฝั่งนี้ป่ะเนี่ย ฝั่งนี้ระบมแล้ว
หน้าแดงเลยค่ะพี่น้อง
ผม
กำลังขึ้นรถมานะคะ
หมอก็ว่าห้ามคบเพื่อน
ห้ามคบเพื่อน ภายในกี่วัน
ฮะ
ภายใน 3-4 วัน
ใช่ห้าม30 วันแล้วห้ามนอนในเมียด้วย
โอ้ คุณหมอไม่ได้บอกอย่างนั้นหรอกพ่อบอกว่าอะไร
เออ ได้เนาะ โอ้
โอ้ยแม่ควานก็หัวเราะไปที่โนเฮ็ดจังได ทั้งสงสารนะคะทั้งสงสาร ทั้งสงสารพ่อควาน ทั้ง อันตลกนะคะจักเฮ็ดจังได บ่ได้ย่านอีหยังเพิ่นย่านเข็มน้อยว่าซั่น
โอ้เข็มหน่อยลิ
เออเข็มน้อยอีหลี และน้อยอีหลีก็สิย่านเข็มเฮ็ดหยังเนาะ
เออ หมอก็เข็มมานะว่างปรึบ
สิดีบ่เนาะว่าติ
นึกว่าขีดเราเดียว สี่ห้าเข็มเลยพ่อวะ ตายแน่วะ โอ้ ที่เขาวางปรึบนะเขาไม่ได้ว่าเขาขีดหลายคนนะเขาเข้าแถวนะ
แล้วพ่อคิดว่าแต่เขาคิดพ่อผู้เดียว
ใช่
โอ้ย
แต่ว่าตายแล้วขีด
นะคะ
หมอจะมาขีดเราทำไมหลายเข็มเนี่ยวะ
คลิปนี้
พอหมอขีดเข็มเดียว ก็มองนี่แหละมองนี่แหละ มองไปอย่างเงี้ยแหละเออ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเนี่ยดังตึ๊ก
โอ้ยอดบ่ได้หรอกเด้อค่ะทั้งตลกทั้ง
พอยา
สงสาร
เข้าพอยาเข้าพอยาเข้าปุ๊บพ่อทำไงรู้ไหม
รอดแล้ว
ไม่หายใจไม่หายใจ
เอาทำไมไม่หายใจ
ไม่หายใจ
ทำไมไม่หายใจบ่หายใจก็ตายตัวเนาะ
เมื่อตอนฉีดหมอยาเข้าไปไม่หายใจเลย จนหมอถอดปุ๊บหายใจ
โอ้
โอ้
ไม่ได้ช็อกเพราะวัคซีนนะคะพี่น้องสิช็อกย้อนการบ่หายใจ <laughs> ไม่ทำไมถึงไม่หายใจเพราะอะไร
เอามันต้องกั้นเลยกั้น
โอ้ยบอกว่านก็ได้นะคะ
โอ้
คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม
โอ้ เข็มมันเล็กเกินไป
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel เนี่ยด้วยจ้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า